ทำได้
ไม่ถึง
เอาดิตัดให้มันแล้วเฮ็ดให้มันแล้ว
ไม่ไม่ทำไม่ถึง ไม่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 
นี่ใช่ไหมพี่
เออเอาออกให้มัน
ไม่ถึง
เอาเข้าไปอีก
ไม่ถึง
เอาเข้าอีกเหรอ นี่นะ
เออ ใช่
ดูดูดูบอกให้เขาทำดูดูพุงลอยอีกแล้ว
เออ
พุงลอยเลย
เอาเฮ็ดเฮ็ดเอาไปทั้งพี่เฮาเฮ็ดทั้งพี่
ติดคิ้วนะคะใครสนใจเสริมนะคะก็
ใครสนใจจะทำคิ้วนะ
เนี่ยนี่เจ๊กูทำคิ้วอยู่เลย
อ้าวอันนี้เหรอใครสนใจ
ใครใครสนใจจะทำคิ้วนะ
ติดคิ้วนะคะ
อยากทำคิ้ว
นี่บ่าวบ้านนากำลังติดคิ้วนะคะ
ติดคิ้วติดคิ้ว
ใครสนใจติดต่อบ่าวบ้านนาได้เลยนะคะ
แล้วความล่างมาไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น
คิ้วนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นไม่มีสั่งจองไม่มีอะไรติดได้เลย
พี่นารับทำคิ้วนะคะ นายช่างรับทำคิ้ว
คิ้วนะคะ
นี่ได้ได้เอาเอาลอง
อ่ามาก็ได้อย่างเดียวเลย
ได้แล้วพี่เอามาติดเลยใช่ไหม
ช่องไหนบ้าง
อุ้ยลมเย็น
ของเจ้าช่องไหนบ้าง
ติดแล้ว
รถคันนะเขา
นี่พี่พี่เอ็มแอบเป็กด้วยพี่เอ็มแอบเป็กด้วยนะเนี่ย
โอ้
ฮะ
เด็กหญิงมินน้อยนอนหลับเหรอ
นอนหลับเพิ่งหลับ
ยังซื้อได้มาฝากแอดมินหน่อยป่ะ
แมน
อ่าเขาสั่งเฟรนช์ฟราย
มีของฝากนางอยู่
ไก่อะไร
เฮ้ยมีอยู่
ซื้อฝากกันเด็กหน่อย
KFC
มีอยู่
คิดว่าซื้อฝากกันเด็กหน่อยเพราะอันนี้
มี
โอ้ย
พี่โกดูดูคลิปที่
อะไร
ดูคลิปอยู่นะหลังบ้านไหม
โอ้ย เห็นดิ ดูอยู่
อ่า FC หัวเราะจนเยี่ยวลาดเยี่ยวอันเยี่ยอยู่หันเขาบอก
งานมันเกิดย่าล่ะ
มันเกิดเหรอ
มันเกิดยาก
แม่
ใช่งานมันเกิด
เลย
เกิด
ย่า
ดูอยู่
ยา ไลฟ์
ไลฟ์สด
ไลฟ์
สด
นั่นแหละไลฟ์
สด
ไลฟ์สด
สดเห็นอยู่
ไลฟ์สดนั่นแหละ
อันอันหนึ่งก็คุยกันอีกกลุ่มหนึ่งก็ทุบกันปุ๊กปักปุ๊กปักอย่างเงี้ย
ทุบหนัง
ดู
ทั้ง
เก่ง
ในคลิปย่าไม่ได้ไม่รู้ว่าใครทุบอะไรแต่ดูไปดูคลิปเอ้ยไปดูไลฟ์พี่ชิดถึงรู้ว่าใครทุบ
ทุกทั้งอะไร หนังภาพยนตร์
เออ ใช่
นะครับ
ต้องดูหลาย ๆ มุม
จะจะไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่อ่ะได้ยินข่าวว่าจะไปญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
โอ้ยอีกนานใครบอกว่าผมจะกลับ
ไปสิ
ไปสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืม
มาก็ไปสิ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
อย่าลืมนะวันที่สามสิบ
ฮะ
เข้าไปบ้านเลยนะ
เออ ไปอยู่
ทำพระป่าตังเตรียมตังทำพระป่าด้วย
เตรียมไว้อยู่เหรียญบาทกำ
ป้องกัน
อะไรที่มา
พระป่าวีออสจะออกรถวีออส
เอาจริงดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้เยอะพอได้ออกวีออสหน่อย
แท็กซี่กี่รถ
ฮะ
สู้เขาไปอยู่แล้ว
นี่นี่เตะบอลเนี่ย
ย่ามีอยู่
วันที่สามสิบเอ็ดเอ้ยวันที่สามสิบ
ไป
บ้านอายุเท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่ละ
ไปไป
เฮ้ยที่กลัวไปเตะบอล
ไปอยู่แล้วโอ้หลังกำลังจะนี่
เดี๋ยวพี่พี่สั่งเสื้อให้สอง พี่สั่งเสื้อไปสองตัว
ใช่ ถ้าเป็นโกได้อยู่
เขาเอาตีเตะ
ได้อยู่ได้อยู่
คือให้เขาอ่า
พี่โกไปใช่ไหม
ฮะ
สามสิบสามสิบ up อายุสามสิบขึ้นไง
พี่โกไปพี่มีหวังนะ
หลังยังวิ่งไม่ได้
เออถ้าฮะ
ไม่ฮะอยู่
วันที่เท่าไหร่
เกณฑ์อายุ
อ่าเกณฑ์อายุสามสิบขึ้น
เออวันเดี๋ยว สต็อป
พี่โกได้อยู่สามสิบขึ้นอยู่
ก็วันที่สามสิบถึงสามสิบเอ็ดน่ะ
มันยังเหมือนเขายังไม่ได้โอนมาเลย
มันจะเป็นงานอันนี้ไองานศิษย์เก่าหนองแสง
เหรอ
แล้วก็ทำพระป่าไปโรงเรียน
อ๋อสาระเขาโอนเลย
พี่ก็เลยกะว่ามันมันต่อวันเกิดพี่พี่ก็เลยแบบจะทำพระป่าไปด้วยไง
เขาจะนัดกันไปไหนกัน
กำลังกำลังนัดกันอยู่ว่าจะไป
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
จะจะไปเขาน์ดาวน์ที่
สามสิบเอ็ดสูบป่า
ไปยโสกับไปอุบล
สามสิบเอ็ดสูบป่าอยุทธหนาบ้าน
โอ้หนาวหนาวด้วยสูบปลาด้วย
เดี๋ยวไปลงที่ตม
ที่ไหน
เผาปลากัน
สระหน้าบ้านไง
เผาปลากันตาย
สระหน้าบ้านไง
เรารอกินอย่างเดียว
ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดหนึ่งเอาเอาอย่างเดียวสิบเอ็ด
นั่นแหละก็คือว่าใจอ่ะ อยากอยู่เขาเขาดาวแบบขอนแก่นบ้างไปนับเขาดาวร่วมกับคนอื่นเขาเป็นเป็นงานเป็นอะไร
เออ เออเยอะขอนแก่นนะน่าสนุก
แต่ขอน ขอนแก่นงานใหญ่
ใช่ ทุกทีอ่ะผมจะไปเขาดาวกับอ่ากับแม่เขาแหละ แต่ว่าปีนี้เอออยากจะลองไปเขาดาวแล้วก็หลังจากเขาดาวแล้วค่อยไปหาแม่
ทำไมอ่ะ
นั่นแหละ ก็อยากอยากจะลองไปดูว่าตรงไหนที่มันสวยๆบรรยากาศร่วมงาน
แต่ขอนแก่นเขาดาวสนุกน่าเซ็นทรัล
ตรงไหนเขาจะจุดพลุบ้าง
อ่ะจ่าเอ็มเราเปลี่ยนมาฝั่งเปลี่ยนฝั่งนี้ทีนี้เรา เปลี่ยนฝั่งนี้เนี่ยนี่ไงกันแปะนี่ไง
ฟังย้ายฟัง
ย้ายฟังด่วน
ฝั่งบ้านนาย้ายฟังแล้ว
เมื่อเช้าเมื่อเช้าก็ทำคอนเทนต์เลย
เมื่อเช้าก็ย้ายฝั่งเหมือนกัน
ย้ายฟังย้ายฟังติดคิ้ว
เอาตัดเด้อ
อะไรครับ
ตัดเด้อ
ไป
ตัด
ดูอะไรอะไปแม่
ตัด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 
อืมสัตว์ยังไง
ตัดตัดนี่ตัดนี่ตัดนี่นี่นี่
เสียงเหรอ
นี่เข้าเนี่ยเข้าเนี่ยนะเห็นไหมเข้าไปสอดเข้าไปสอดเข้าไปโน่นอันเชียงอยู่โน่น
นั่นแน่
สอดเข้าไปอืม
เที่ยวอยู่ราคาที่ไหน
เอามากับใส่เวียกใส่งานเข้า
ถูกมุมแล้วใช่ไหมนี่
ใช่ใช่นั่นแหละ มุมนั้นแหละ มันจะได้มุมเดียวกันไงเดี๋ยวไป
ทำไปทำไปก่อนสินะ
เออ เอ้ย ถูกทางเปล่าวะจิโก
ก็ผมก็ถึงถามพี่ไงว่ามันถูกหรือยัง
อ่าถูกไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
ก็พี่บอกผมอย่างนี้ก็ตามนั้นล่ะ
ไม่ถูกก็ตัดใหม่ไม่แค่นั้นแหละอ่ะ
ไม่ถูกอ่ะ ผิดข้างนะพี่โก
ผิดมุมใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวบอกว่าผิดข้างเลย
ก็มันจะขาดแล้วอ่ะ
เอาตัดทางตัดทางพี่นะทางนี้
ที่มาสีบอลนี่มันคือต้องมาอ่าน
มันตัดฝั่งนี้ อันที่จะถูก นี่มันแปะมันแปะฝั่งนี้ เออมันต้องตัดฝั่งนี้
อันนี้ต้องแหลมใช่ไหม
ใช่ใช่
ว้าย
หาพวก
เป็นมาแล้วครับ ที่ไหนครับ
สรุปไปไปรับหนูที่บ้านใช่ไหม
ฮะ ที่ไหนฮะ
แสดงไปตรงตรงที่เราไป ตอนที่เราไป
ที่ไฟไหม้ไง
ฮะ
ที่ไฟไหม้ที่เราไปตัดไม้ไผ่
ดอกกระเจียว
ผมไม่ได้ไป
อ๋อข้าวเย็นใช่ใช่ใช่
แล้วเราทำไมไม่ไป
มันมีงานอะไร
ที่มีคนกบวันนั้นตอนเช้า
ไองานบุญประท่ายเขา งานบุญบุญประท่ายเขา
โอ้โหมาถึงก็เลยลำเลยฮะ
บุญคุณลาน
ดันเดอะดันเดอะเป็นไงเอวไงดันเดอะ
รู้สึกว่านี่ไปอยู่ประมาณแค่ไม่กี่วันนี้รู้สึกเอวดีขึ้นนะ
เอ้ย
ใช้ไม่ได้แล้วค่ะเอว
นอนอย่างเดียวเลย
เออ ที่ที่ที่ทำงาน ที่ทำงานนะปวดเอว เออ กลับบ้านไปแต่ใช้แต่เอว
นอนอย่างเดียวเลยช่วงนี้
นอนนอนอย่างเดียวค่ะยังใช้ไม่ได้เลย
โอ้ใช้ไม่ได้อะไม่ได้เลย โอ้ตาย
พี่ไม่ต้องร้องเพลง
ไปทำขี้เกลืออะไรวะไม่มีประโยชน์เลยนะนะเอาขึ้นไปวัด เอาขึ้นไปวัด
โอ้ฮะเอาโอ้โห พี่ก้าวเดี๋ยวนี้ โอ้โห ไม่มีหางทรงหางเสียงเลยขึ้นไปวัดเลยเหรอ
เออ
ใจเย็นใจเย็นผู้ใหญ่นะให้เกียรติเอาเอาอ๋อ
เอาขึ้นไปวัด เอาขึ้นไปวัด
ให้ผมมาขึ้นไปวัดใช่ไหมโอ้ตกใจหมด
ไม่ได้ใช้พี่อนุวัฒน์ขึ้นไป
โอ้โหตกใจหมด โอ้ยอะไรวะ กลับมาอีกที เอ้าผู้ยงผู้ใหญ่ไม่โอ้โหหางเสียงไม่มีเลย
ไม่ได้บอกพี่อนุวัฒน์เอาขึ้นมา
ให้ผมใช่ไหม
เออ
อ่าได้ยังอ่ะ
เนี่ยเอามา
แค่นี้ใช่ไหมแค่นี้เนาะ
เออแค่นั้นแหละเออเนี่ยเอานี่ตัด
นี่เหรอที่หยิบเนี่ย
เออนั่นแหละที่หยิบ
โอ้หยิบขึ้นอย่างนี้เลยเหรอพี่
เอาลองเอาลองตัดตรง
เฮ้ยมันนุ่มว่ะ
พลาสติกเนี่ยเอาก็เอาตรงร่องไอ้ร่องตรงๆอ่ะ
ไปคืนเต็มจอ
แล้วเห็นไหมนะ
เห็นเอ้า
แล้วไม่พลิกด้านล่ะ
กลัวมีแต่ลายไงดึงเลย
โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับผม สั่งญี่ปุ่นมาแล้ว。